สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดูแปลงมันครับผม แปลงมันสวยๆเลยครับ กำลังเกิดครับ มันนา โอ้ครับ โอ้เด็กน้อยกำลังถอนหญ้าอยู่ครับ เด็กน้อยตัวเล็กกำลังถอนหญ้า นี่ครับ มันกำลังได้ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับผม เด็กน้อยเตอร์ทำอะไรครับ เด็กน้อยเตอร์มาดูสวนมันครับ ปลูกมันหลังนาครับผม เด็กน้อยเตอร์ เด็กน้อยเตอร์กำลังถอนหญ้าครับ เด็กน้อยเตอร์ครับ มีแตงโมด้วยครับ ได้หวานทิ้งครับ ได้กินไหมเนาะ นี่ครับแตงโม นี่แตงโมอยู่ฝั่งนี้ครับผม มืดครับ สวัสดีครับผม